คนเกิดนักษัตริย์ปีละกาปีไก่เป็นนักษัตริย์พลังธาตุโลหะ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนชวด พลังน้ำธาตุดิน พลังธาตุของเดือนส่งเสริมสนับสนุน พลังธาตุประจำตัวคนปีละกา ส่งผลให้เดือนนี้ คนปีละกามีความก้าวหน้าในอาชีพการงาน ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตา มอบหมายงานสำคัญ เพื่อนร่วมงานสนับสนุน ได้รับการโปรโมท เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสได้ขยายงานและสร้างผลกำไร โดยเฉพาะคนปีละกาที่เกิดปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสอง การงานราบรื่น ผลงานโดดเด่น มีโอกาสได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม มีโอกาสได้ทำงานสำคัญมากขึ้น มีโชคจากการเดินทาง ส่วนคนปีละกาในรอบอื่น พื้นดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะคิดจะทำอะไรราบรื่น มีโชคลาภ ได้ลาภลอยลาภเสี่ยง มีงานพิเศษ มีรายได้เสริม แต่ให้ระวังควรปล่อยวาง อย่าไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของคนอื่น จะทำให้เกิดปัญหาเดือดร้อน ด้านการงาน การงานเพิ่มขึ้น แต่ราบรื่นคล่องตัวดี มีงานพิเศษ หากค้าขาย ยอดขายเพิ่มขึ้น ให้ดูแลและการบริการลูกค้าตลอดจนงานเอกสารให้ดี ด้านการเงิน ราบรื่นคล่องตัวดี ด้านความรัก ควรพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ด้านสุขภาพ ในเดือนนี้ไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำให้คนปีละกา สวมเครื่องประดับ ใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุโลหะ เพื่อเสริมพลังธาตุประจำตัว จะช่วยเสริมพื้นดวงให้มีโอกาสดีขึ้น มีผู้ช่วยเหลือ ทั้งทางด้านการงานและการเงินมากยิ่งขึ้น